อุ้ยกินไม่ได้ค่ะเปาๆไม่ใช่ลิงนะเราต้อง
เปา
เราต้องไม่หาโอ้ยลองกินดูลองกินดู
ไม่เอาลูกมันสกปรก
เปา อุ้ย อุ้ยเปาๆมีอยู่ไม่กี่เส้นนะคะอุ้ย ร่วงหมดแล้วชิมดูสิชิมดู ชิมดูชิมดูครับ ชิมดูอย่างเงี้ย
ชิมดูสิ
อย่างเงี้ยลองดูสิ ลองดูลองดู ลองดูลองดูอร่อย อ่ะ
เปา
ลองดูครับ โอเค ดีไหมฮะดีไหมฮะ ยังไม่ชิมเลยแหมหลอก ชิมสิ
ยุง
อุ๊ยอุ๊ยจะหลุดแล้วลูก
มียุงอีกตัวหนึ่งนะเนี่ย เปา
อุ๊ยอุ๊ยจะหลุดแล้ว
อืมเปาให้พ่อกินต่อ ให้พ่อกินต่อกินจักรแล้ตัวเองนี่เป็นไง เป็นไง เปาเปาจักรแล้ปะปีอยู่ไหนคะ จักรแล้ปะปีอยู่ไหน อันไหนจักรแล้ <laughs> สนุกเล่นจักรแล้สนุก จักรแล้อยู่ไหน จักรแล้ปะปีอยู่ไหน อุ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย กินไปทั้งมือเลยเปาเปาจักรแล้ปะปีอยู่ไหนลูก เปาขา
พ่อจะมาจับจักรแร้ป่าป่าแล้วยัดเข้ามาในปากพ่อไม่ได้ลูก
ฮะ วันนี้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จักรแล้เป็นของสนุก <laughs> จักรแล้เป็นของสนุก <laughs> เป็นของสนุก <laughs> เป็นของสนุก <laughs> เปาเปา ไหนกินจักรแล้ดิลูกกินจักรแล้
กินจักรอะไรกินจักรแร้
กินจักรแล้ว้าย <laughs> ดูแล้วทำหน้าดิ
ว่ากินจักรแร้กินจักรแร้ กินจักร
สงสารลูก บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยอยู่น่ารัก
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ อย่ามายัดเข้ามาดิสิ